สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ หกล้อครับคันนี้น่าจะคุ้นตากันอยู่ เสี่ยบอยครับวันนี้ทำอะไรนี่
ตัวเลขก็สิ
ขูดเลขคันซี
นั่นแหละ
ขูดเลขคันซีนี่ต้องมีอะไรแน่นอนเลยเสี่ยบอย เดี๋ยวต้อง ต้องดูติดตามชมตอนต่อไปว่าเสี่ยบอยจะทำอะไรครับ ฮึ โอ้ มีหวอลมเบอร์แปดครับตัวนี้ ใช้สายขึ้นไปก็ไม่ใหญ่เนาะ
อะไรนี่เนี่ย
เล็กนิดเดียวสายสายหวออะ
ใช่ ใช่
ประมาณสามมิลสองมิล
สามสาม
สามมิล โอ้ อ้าวตัวนี้มันมันมันเป็นอ๋อปั๊มลมมันมาแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ปั๊มลมติดเครื่อง ป๊าด เพิ่งเคยเห็นโบคันนี้นะเนี่ย ร้อยเจ็ดห้าเกาะโบครับ
โอเคลง
โอ้โหดู หอนไหมเนี่ยหอนแน่นอนครับคันนี้
หอนเบาๆหอนเบา
หอนบาๆ โอ้โห สะอาดมากเลย กรองเล่นหน้าสีเลยเหรอ
ๆไหนครับ ใช่ ก็จำได้ไหมพี่ตอนที่ว่าเราทำลูกเสร็จใหม่ๆแล้วเรามาลองแล้วมันดูดดู วิ่งไม่ดีอ่ะ
เออ
กลับมาผมเปลี่ยนหน้าสี่หายเลย
อ๋อ
หายเลย จากกดนี่กดได้ สบายเลย
นี่คือความแตกต่างใช่ไหม
อืมแต่ตอนแรกมันกรองหน้าสามเนาะสามสามจุดห้า
เออ
พอกดแล้วมันสั่นอ่ะมันตูมันไม่ขึ้น
คล้ายๆว่ามันดูดอากาศไปไม่ทัน
อืม นั่นแหละมันสั่น
โอ
ก็เลยพอกลับมาให้พี่ศักดิ์จัดให้ใหม่เป็นหน้าสี่หายเลยทีนี้กดหายเลย
้ นี่ครับ อันนี้คือถ้าถ้ารถใคร remap มานะอย่างพวกร้อยเจ็ดห้าอะไรเงี้ยลองเปลี่ยนดูนะ อันนี้คือคำแนะนำนะลองเปลี่ยนเป็นสเตนเลสดู นะครับ เนี่ยตัวดูดอากาศนะ คือถ้ามันดูดอากาศได้ดีเท่าไหร่รถจะวิ่งดีนะครับ ควันจะไม่ท่วมด้วยอันนี้คือจริงๆนะครับ ลองเอาไปทำดูกัน อันนี้เป็นอินเตอร์ตอนนะครับรุ่นนี้ไม่มีอินเตอร์ เขาเรียกว่าตอนอินเตอร์ เสี่ยบอยขูดเลขกันซีนี่ต้องมีอะไรหรือเปล่า ผมรู้นะว่าคุณจะทำอะไร เดี๋ยวผมจะบอกหลังคลิปแล้วกัน อะไรแต่งก็ครบนะครับ ท่อเป็น ท่อวนนะครับ วนออกท้ายด้วยใช่ไหมป๋อง มีออกท้ายด้วย เนี่ยวน วนข้างล่างเห็นไหม รถเทอร์โบนะแต่ว่าวน วนเพราะอะไรเดี๋ยวผมถามเสี่ยบอยเพราะอะไรทำไมถึงวน
ให้มันเงียบ
เงียบกว่าเดิม
เงียบกว่าเดิมเราไม่ได้ใส่ท่อพักไง
อืม
ไม่ใส่ท่อพักเวลาเราติดเครื่องแล้วมันหนวกหู
ออกปาร์ตไหม
เกือบแต่ไม่ปาด
เกือบแต่ไม่ปาร์ต
เกือบแต่ไม่ปาด
อืม
แต่เสียงขับสบายหูกว่ากว่าไม่มีไอ้
แต่ปู้เหมือนเดิม
แต่ปู้เหมือนเดิม
ความร้อนก็ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
อ๋อ
เหมือนจะวิ่งดีกว่าเดิมด้วยนะเหมือนกำลังอัดจาก
กำลังมันอัด
เออกำลังอัดจากไอเสียมันจะ
อืมสั้นเกินก็วิ่งไม่ไม่ค่อยออก
สั้นเกินเหมือนมันโล่งๆไงไม่รู้
โล่งๆมันไม่มีแรงอัดไง
อืม นั่นแหละแล้วแรงอัด
คล้ายๆว่าเครื่องมันเริ่ม อายุการใช้งานเนาะ
อืม
มันก็มีสึกหรอบ้างเลยครับ ถ้าไม่อยากสึกหรอก็จอดไว้ที่บ้านครับ ไม่สึกหรอแน่นอนยางก็ไม่หมด
เนี่ย จอดแล้วเดือนหนึ่ง
อืมอันนี้จอดแล้วครับเดือนหนึ่ง
ได้ยางได้ยางหลังใหม่ยกคู่เลยสองข้างเลย
โอ้ เออขอบน็อต มีตัวสิบน็อตไหมปองแบบนี้
มีมีมี งานซามูไรมี
สิบน็อตแปดน็อตก็มี
แต่น็อตไม่มี
แปดน็อตไม่มีบ่
เป็นน็อตยังไม่มา
มีแปดน็อตของพีอะไรนะที่เสียท็อปไปรีวิวอ่ะ
นั่นแหละนั่น
พี ซี วาย อ่ะมี
ไอ้รุ่นนี้ไม่มีหรอ
หึ
รุ่นรุ่นนี้มันเป็นของซามูไรที่เราลองถอดข้างในมาดูอะโลโก้อยู่ข้างในนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
เป็นงานซามูไรตัวนี้
แต่แต่มีเนียมเนี่ย ตอนที่ปองวิ่ง ความร้อนยางเนี่ยดีไหม
ดี
ดีใช่ไหม
ดีดียางไม่ร้อนยางไม่เคยมีระเบิดเลยนะผมวิ่งผม
ดี ดีกว่าเลดไหม
ผมว่าดีกว่าเพราะว่าจับ จับจับเทียบกันดูอะความร้อนต่างกันเลย
โอ
ระหว่างยางมีเนียม้กับ
ระบายเร็วกว่า
ระบายเร็วกว่า
นี่พี่ต้องเอาแล้วเนี่ย
แต่ถ้ามีเนียมไม่ไม่ต้องเทียบล้อหน้าเทียบล้อหลัง ล้อหลังเนี่ยถ้าอยู่คู่กันเนี่ย จับยาง ต่างกันเลย
ต่างกันเลย
ต่างกันแบบให้เห็นเลยอ่ะ
โอ
เพราะว่าคู่ในมันเป็นกระทะธรรมดาเนาะคู่นอกเป็นมีเนียมต่างกัน
้ ก็ น่าจะ ขอสักเดือนละคู่
แต่เดือนละคู่อะแต่มันก็เสียเวลาเรา เราวิ่งงานลูกรังอ่ะพี่เวลามันมันเปื้อนน้ำลูกรังอ่ะเราต้องมาดูแลตลอดไงเราต้องมาปัดปัดบ่อยอ่ะ
อ๋อ
มันไม่เหมือนกระทะกระทะมันล้างง่ายไง
แต่ถ้าพี่ สั่ง เลดมาเลย บัตรเงามาเลยมันก็น่าจะไม่เป็นไรหรอกวะ
ไม่ไม่เหมือนกับเราปัดเงาแล้วแหละแต่เวลาเราไปวิ่งงานลูกรังที่มันเป็นน้ำเหลืองๆอ่ะ
เออ
ถ้าไม่รีบล้างอ่ะมันจะขึ้น
อ๋อ
เหลืองคาอยู่เลย เหมือนขึ้นฝังเนื้อ นั่นแหละ แบบประมาณนั้น
ล้อหลังใช่ไหม
ล้อหลังล้อหลังล้อหน้าไม่ค่อยได้ไรหรอกล้อหน้าเราดูแลบ่อยไง
อ๋อ ล้อหลังครับเสี่ยบอยบอกว่าล้อหลัง เดี๋ยวของพี่จะสั่งที่พี่ไป ที่พี่โพสต์อ่ะ นั่นแหละพี่จะสั่งตัวนั้นแหละ
อ๋อกระทะนะ
กระทะ ทะมิเนียมอ่ะ
ทำไมไม่ขึ้นไปซื้อเชียงกง
ฮะ
ไม่ขึ้นไปซื้อเชียงกงเอาเหรอ
โอ้ นี่ก็ แคปกระจงกระจก จอจานนะครับเรียบร้อยชุดแต่งแล้วก็หมวก หมวกเป็นหมวก มีไฟครับหมวกตัวนี้ เสียบอยใส่ไฟข้างใน เนี่ย หมวกมีไฟครับ สวยครับ เบาๆเอาแล้วลำโพงอยู่ไหนอ่ะ อ๋อ มีก๊อกลม ก๊อกตัวนี้ ก๊อกตัวนี้ยังใส่อยู่ เปิดก็รั่วด้วยนี่แหละ เนี่ยเห็นไหม นี่ก็ชุดแปลง ชุดแปลงมาใหม่ ชุดแปลงวาล์ว วาล์ว ชุดลำโพงก็ สามารถเอาไปใช้ได้เลย ก็กระบะก็ธรรมดาแหละครับรถใช้งาน นะครับก็ต้องมีดันท้ายดันอะไรกัน แต่ถือว่า สภาพ ดีอยู่นะ ไม่รู้ว่าเสียบอย เอ่อปล่อยไปเท่าไหร่ครับ คันนี้ลูกพ่วง ลูกพ่วงได้ปล่อยไปแล้ว เหลือแม่ครับแม่ อันนี้ปล่อยไปเท่าไหร่นี่
หกแสนห้า
ฮะ
หกแสนห้า
หกแสนห้า โห แค่บนหมวกก็รู้แล้ว หกแสนห้านะครับเสียบอยปล่อย เสียดายสุดๆแต่ก็ยังว่าแหละ
ได้
ก็ไม่มีคนดูแลนะครับเดี๋ยวค่อยหาใหม่ ไม่แน่อาจจะเป็นล็อกใหญ่แล้วนะครับตอนนี้เสียบอย จากล็อกเล็กจะเปลี่ยนเป็นล็อกใหญ่แล้ว ล็อกเล็กเราไม่ใช้เราไปใช้ล็อกใหญ่ นี่ขูดเลขเครื่อง เลขเครื่องคันซี อืมครับขูดเลขเครื่อง
มันเป็นคัสซีไทยไงก็เลยไม่ได้ตั้งราคาไว้สูง
อืม
ถ้าเป็นคัสซีนอกมันยังพอได้เป็ด เอหกสิบแปดหกสิบเก้ากับเขานะ
อืม
คัสซีไทยก็เลยไม่อยากตั้งสูง อันนี้ตั้งสูงเพราะอะไรมันเยอะเฉยๆ
ใช่ แล้วไอ้ตัวลูกอะเท่าไหร่
สี่แสนสามเดียว
อ๋อ ตัวลูกไปแล้ว
ครับ แต่ตัวแม่เนี่ยคนซื้อจะซื้อก่อนนะ
เอา
แต่ผมให้รอให้ตัวลูกออกไปก่อนแล้วค่อยมาเดินเรื่องนะ
อืม
อืมก็เลยให้เขาใจเย็นเอาครับ
ก็ไม่เป็นไร
เขาก็รอนะ แล้วเขารอแล้วไฟแนนซ์เจ้าแรกมันไม่ได้ก็เลยให้โอกาสเขารอไปอีก
ไฟแนนซ์ อันนี้มิตรแท้ครับ ไฟแนนซ์มิตรแท้ เจ้าของเขาอยู่ไหน
คนซื้อนะ
อืม
คุณขันบอกคุณขันหรือคุณหารนั่นแหละ
มาอย่าง
เมื่อกี้โทรไปก็อยู่ลำดวนแล้วนะ
อ๋อ ใกล้จะถึงแล้ว เขาต้องมาที่นี่ด้วยใช่ไหม
ใช่ จะมาทำสัญญาด้วย
โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปแล้วกันว่าเสี่ยบอยจะออกคันไหนมา สามหก นะครับ ต่อไปนะครับ เจอกันแน่นอนนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ